ไหมอ่ะ
No matter
เออกูฟังใส่เผือกแล้วมึง
กินเลยนะ
เนี่ยแล้วสั่งไหมอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำแข็งน้ำเขิงไอติมเผือกเนี่ยมากินเด้อ
กินกินค่ะกินกินกินหมดเลยบ่ต้องห่วง
นี่มดหรือยัง
ว่าอะไร
ไอ้อย่าง
ที่สั่งมาหมดหรือยัง
อย่างเนี่ย
หมดแล้ว มีแค่นี้เอง
หมดแตกอ่ะอุ้ยนี่ไงบุกบุกบุกฉันเจอบุกละ
คือ
เหมือนไข่กบ
อันนี้อร่อยนะถ้าใครชอบกินถั่วถั่วมันมันม่วงอะไรอย่างเงี้ย
มามากอ่ะ
แปะสวกนั่น โอเค
มันดูสุขภาพดีเกินไปอ่ะ
พามาเจอเพื่อนแล้วนะคะโอเคแล้วนะคะ
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น
บ๊ายบาย
โหอย่าว่าอะไรอัน
ก็ป้ามาป้าไงเขาเขา
โอ้ย
อย่างมาโอ
เขารอ้ไง
ปิดโวยก่อน
ก็เขารอเจอไง
อ๋อปกติเธอต้องไลฟ์ช่วงเวลานี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาอยากเจอสามคนเวลาอยู่ด้วยกันไง
อ๋อ
ต้องไปเปี้ยเห็นไหมเขาบอกเขาไปเปี้ย
เออ มีแต่คนยัง
กินลาบก็ครับ
ไลฟ์เฮาอ่ะกินละ
อยากกินอยู่นะเจ้ากำลังเข้ามา
กินก่อน
คนแป้แฮร์เบิร์ตแจ็คกี้คนงาม ปิดปักเมืองไปเลยม่วน
พี่สไปซ์เคยกินลาบดิบด้วยนะ
เคยกินลาบดิบแล้วก็ไม่ได้ออกในหนัง แค่ให้
มึงอีดู
รู้แล้ว
จี้ อ๋อ
สี่รอบแล้วมึงเล่าเรื่องนี้สี่รอบแล้ว
ก็กูอีดูอ่ะก็เพราะอย่างลาบดิบกูกินจิ้นงัวกูกินจิ้นควายอ่ะ โดนหลายขนาด
ทำทุกอย่างให้ตรงข้าม
วอนผู้จัดช่วยทำส้มปล่อยภาคสอง
เออ เออ
และเล่นเลยสามคน
ฉันเป็นผัว
ไม่เธอคือผู้หญิงในกรุงเทพไม่ได้เป็นคนเหนือ ที่มาเป็น
อ๋อเป็นจะไปกะ
มาเป็นคนเหนือที่มาแย่ง
ฉันไม่ได้เป็นผัวกะ
ก็แย่งน้องตี
ไม่เห็นแล้วตี อ๋อยดูไอ้ตี
สงสารอ่ะ สงสารตัวเก่า เล่นละครเมืองแต่ได้ได้แบบคนกรุงเทพ
ชอบแล้ว
ซึ่งสาบเหรอ
สับ
สับ ล่าสุดวันนั้นไล่บอกว่าน้อง น้องสวยเหมือนผักกับลาบเลย
อย่างอ่ะเพราะมันกู้กันกะ
เออแบบงามเหมือนผักกับลาบก็ถามว่าผักอย่างผักข้าวตองผัก <laughs> ผักไผ่ใบหอม
โอ้ my god โอ
บอกว่าสวยแบบออร์แกนิกสวยแบบว่าหอมแบบมีเอกลักษณ์
้ เอา
เหม็นเขียว
โอ้
เหม็นเขียวหนู
เออ
งามซูดสาวแป้
ไหนแม่บีหาแฟนให้ยังเขาถาม
พักกันหาแฟนก่อน พักยาวๆหนู สวัสดีครับพี่น้ำตาลสวัสดีครับพี่แจ็คกี้โค คนดูของเธออ่ะมันอย่างมาเรียบร้อย
หอมคืนคืน
หอม
หอมแบบคืนคืน
หอมคือคือคือหอมแบบเหม็นเขียวเหรอ
เออถ้าอย่างแม่น
แบบขึ้นจมูกอ่ะหอมคืนคืน
เออขอผัวแล้วก็อย่างกับงูอ่านประตัน เธอของเธอคนอย่างมาเรียบร้อยอ่ะ เนี่ยทุกคนแบบครับค่ะครับค่ะกันหมดเลยอ่ะ
เรียบร้อย เออ
<laughs> มีมารยาทกะ
มีมารยาท
มีมารยาทอ่ะ นี่คือไลฟ์มารยาทดีเด่นนะเนี่ย
จ้ะ
อืม
อู้เมืองหน้าตาบึ้งฮื้อเขาบอกมึงอ่ะ
เออ เป็นฝรั่งอู้เมืองอ่ะ
เออ อันนี้แบบใจฝรั่งนะ อันนี้ไปทำมาให้มันเหมือนฝรั่ง ที่แต่เป็นคนเมียง
อ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไปหา
ว
เออ
ไปหาหมอเกาหลีเพราะว่าแค่อยากเป็นลูกครึ่ง
อ้าว
เออ
แล้วก็จะแปลงมาเป็นอู้ว่าป่อเป็นเยอรมันที่แต่ป่อเป็นคนหางดง
ไปเลยไปเปย
เออ
แม่คนสารปีป่อหางดง
อ้าว
สำเนียงบ่เหมือนคนเหนือสักคน
โถ
เออเอย
ฮะ
แล้วสันเหมือน
เออ
เออ
ไม่ใช่คนเหนือเจ้าเป็นคนเป็นคนภาคกลางแต่มีเพื่อนเป็นคนเหนือเยอะก็เลยเรียนรู้ภาษาเหนือจากเพื่อนนี่แหละแต่จริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพ
เออ เออ
อ๋อ ป่อป่อเป็นคนไหน
ก็โตลาดพร้าว
จางได้เรียงจื่ออะ
ยัง
อึดก่อน
เออ ก็บอกแล้วคือจืดทรีด้วยตะพี
จริงๆแล้วเป็นหนุ่มใต้จริงๆเป็นคนใต้ค่ะ
พี่บ้าวกะ
ผีบ้าอร่อยจังฮู้ ไม่ได้เป็นคนเหนือนะคะแต่อยู่กับน้ำตาลกับแจ็คกี้เยอะก็เลยเรียนรู้ภาษา นะคะจริงๆแล้วเป็นคนสุราษฎร์
โอ้โหเงาะอร่อยหอยใหญ่อีกอะ
พี่สไปร์เป็นคนแพร่ หรือน่านอืม
สำเนียงขนาดนี้
ให้ถ่าย อู้ไทยสับเมียงเหรอ
เออ นะพอเราเอามือถือเขาสามเครื่องมากดไลฟ์พร้อมกัน
เออกดไลค์สิเอามาไลค์สิ
ของฉันน่าจะคนดูมันสี่
ของฉันหก ของเธอนำไปก่อนเผื่อคน
เอามาเราจะได้ดูว่า
เผื่อคน
เจียงไฮกับเจ้าบ่
แบบ
เผื่อคนสไลด์ผ่านจะได้งงๆว่า
ใจเจ้า
เออ
ทำไมไปไหนก็เจอสามคนนี้
ห้ามสับเมียงว่ะสั่น
เออ เร็วเอามา
คนลำปางบ่แม่นเจ้าพูดไทยสไตล์เมืองก็ เพิ่งรู้ว่าน้องเพิ่งฮู้ว่าน้องแจ็คกี้เป็นคนเหนือเออ
เออ
พี่แจ็คกี้สวยมากก็ทำไมอู้เมืองแหลวแลเธอ เกยอู้ปะแลดก่อเกยกาเนาะคนกรุงเทพอะไรนะคะ
เหมือนกันนะ
อ่านไม่ทัน
กูก็กว่าเดี๋ยว
คนกรุงเทพอู้เมืองได้นิดหน่อยสับเมืองตึงตึง
เนี่ยอ่ะ แม่เอาของแม่มาเร็ว
อ่ะกำลังกำลังขึ้นไลฟ์เหรอ
เออสามเครื่องทีเดียวเลยแม่คือมันเป็นแบบ
มา
เมกมิก
เร็วปั่นป้อนปั่นป้อนเข้าใจเร็วมา
ไม่กลับบางนา
เป็นกับบางนา
ไม่กลับบางนา แล้วเราควรเป็นอย่างนี้หรอ
งั้นเอาแนวตั้งดีกว่า
โอ้เดี๋ยวเขาเวียนหัว
โอ
โอ้เค แล้วอย่างไรเขาก็ยื่นหน้ามาเอา อ๋อ มาแล้ว โคของมึงอย่ามาแจมจิลี่ ของมึงอย่ามาแจมพี่ลี่
แล้วหน้าของ